แห่สงสัย หมีควายเชียงใหม่ตัวจริงหรือตัวปลอม ผู้ใช้ TikTok นะครับที่มีบัญชีชื่อว่า อิสลา underscore สาม ได้โพสต์คลิปนะครับขณะที่ไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ และได้นั่งรถรางนะครับไปดูสัตว์ จนไปถึงจุดที่เป็นคอกของหมีควายทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับตกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากหมีควายตัวดังกล่าวนะครับยืนสองขาลักษณะคล้ายกับคนใส่ชุดมาสคอตโดยเจ้าของโพสต์นะครับได้ระบุข้อความแซวติดตลกนะครับว่าถามคนใส่ชุดแล้วว่าเป็นหมีจริงๆ หลังโพสต์ดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับด้านชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับหลายคนก็แซวติดตลกนะครับว่าน่าจะเป็นคนใส่ชุดมายืนต้อนรับนักท่องเที่ยวขณะเดียวกันนะครับคลิปดังกล่าวนะครับก็ได้เผยให้เห็นช่วงที่หมีนะครับได้ลงไปเดินสี่ขาทำให้นักท่องเที่ยวและชาวเน็ตต่างก็โล่งใจนะครับว่านี่คือหมีจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนั่นเอง